รับรองว่างานนี้จัดเต็มแน่นอนเลยค่ะ มีสี่เล่มจบแล้วก็ออกพร้อมกันสี่เล่มเลย นางเอกมากกว่ารักเรื่องนี้ก็เป็นเอกการละครอีกแล้วหนึ่ง
ใช่ ใช
คือป่กสวยมากทุกคนและก็คือ texture ต่างๆของปก
ใช่ล้วงลับตำหนักแตก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งในรายการ
ล้วงลับตำหนักแตก
อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะทุกคน โดย อี พี นี้นะคะ เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนังสือที่จะได้วางขายในช่วงงานหนังสือค่ะ รับรองว่างานนี้จัดเต็มแน่นอนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในงานหนังสือครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าเราขนหนังสือมากกว่ารักในเล่มใหม่แล้วก็มีทั้งเล่มเก่า รวมถึงโปรโมชั่นพรีเมียมพิเศษพิเศษมาฝากสหายนักอ่านกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนนะคะ ก็ขอมาขอล้วงลับนะคะ ในส่วนของที่เป็นนิยายที่จะเปิดขายใหม่ในช่วงงานหนังสือกันด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ เรื่องแรกที่จะวางจำหน่ายในเดือนตุลาคมนะคะ นั่นก็คือเรื่องหยกรัตติกาลแห่งฉางอันเล่มห้าและก็เล่มหกค่ะ
ค่ะ
โดยเล่มนี้นะคะบอกเลยว่าความเข้มข้นเนี่ยยังคงเข้มข้นต่อเนื่อง ยังมีทั้งแบบเรื่องการสืบคดี
อืม
พูดผีปีศาจต่างๆ ที่ออกมาไม่ขาดสายนะคะ ก็คือเมืองฉางอันนี่คือแบบสับสนวุ่นวายอลหม่านมากๆเลยแทบจะลุกเป็นไฟแล้ว
ใช่ เรียกได้ว่า ใช่
แถมนางเอกของเรานะคะ ก็คือแทบไม่ได้อยู่อย่างสงบเลย เพราะว่าจะต้องมาเจอกับมารปีศาจที่ว่ากันว่าเป็นราชาปีศาจร้ายอีกด้วย
จริง
ซึ่งตอนนี้เริ่มจัดการเองไม่อยู่แล้วนะ
ใช่ต้องเหมือนต้องมีผู้ช่วย
ก็เลยต้อง ถูกต้อง และผู้ช่วยคนนั้นก็คือ
พระเอกของเรานั่นเองน้องวี
ถูกต้อง <laughs> เนี่ยก็มีโมเมนต์อีกแล้ว
ใช่ เรื่องนี้คือความหวานความฟินนี่ก็คือแบบก็เรียกว่าอัดแน่นเหมือนกันนะ
ถูกต้อง ใช่ ระหว่างที่เขาสืบคดีร่วมกันนะคะเขาก็จะมีความฟินมาให้เราแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจเสมอเล่ย
อืม ใช่ใช
ไม่เคยขาดเลยเนอะสำหรับสองค่นนี้อะเนาะ
ใช ใช่ค่ะ
แล้วก็คือในเล่มห้าเล่มหกนี้นะคะ จะวางจำหน่ายในวันที่ห้าตุลาคมนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากช็อปตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงหกก็สามารถรอช็อปได้ที่งานหนังสือเลยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างเรื่องนี้เองเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดเล่มจบด้วยกันค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็พี่ขอแอบบอกความพิเศษเพิ่มเติมนะน้องวีว่า
ได้เลยค่ะ
อย่างเรื่องนี้นะคะถ้าใครซื้อครบทั้งสองเล่มอย่างเล่มห้าเล่มหกเนี่ยเราก็จะมีชุดแมกเนตนะคะที่เป็น จี บี ไดคะตัวละครที่เป็นพระนางค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ให้นักอ่านเนี่ยได้ไปสะสมกันด้วยซึ่งเราเนี่ยให้สะสมมาตั้งแต่ช่วงเล่มหนึ่งแล้วนะคะ
ใช
มันจะมี่ แบบเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเล่มสี่แล้วก็เล่มห้าเล่มหกนะคะส่วนเล่มอ่าเจ็ดเล่มแปดเนี่ยก็ยังมีให้สะสมด้วยในเดือนพฤศจิกายนอันนี้แอบบอก
โอ้ยดีจังเลย ครบเลย
ใช่แอบบอกก่อนเลยนะก็ไปติดตามกันได้นะคะกับเรื่องหยกรัตติกาลแห่งฉางอันค่ะ มากันต่อที่เรื่องต่อมานะคะ ก็คือเป็นนิยายเล่มต่ออีกหนึ่งเล่มค่ะน้องวีของปีนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ก็คือเรื่องตัวร้ายต้องสวมบทบาทอยู่ทุกวันค่ะ โดยในเดือนนี้นะคะ ก็คือจะออกเป็นเล่มที่หกแล้วค่ะ
ใช่ใกล้จบแล้วเนาะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเรื่องนี้นะคะจะมีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดเล่มจบด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวในเดือนพฤศจิกายนก็จะพบกับเล่มเล่มเจ็ดที่เป็นเล่มจบแล้วด้วยนะคะเรียกได้ว่าใกล้จะเดินทางมาถึงเล่มสุดท้ายนะคะ
ใช่
เรียกได้ว่าความสนุกเนี่ยมีให้เราได้ลุ้นกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะน้องวิ
ใช่ไม่มีช่วง drop เลยเนอะเรื่องนี้สนุกมาก
ใช่ถ้าทุกคนที่เคยอ่านแล้วหรือยังไม่เคยอ่านก็แอบบอกอีกหนึ่งรอบว่าเรื่องนี้คือจะมีแบบเป็นแนวระบบเรื่องแรกของมากกว่ารักเลยด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วก็มีเป็นการเหมือนแบบเรียกทะลุมิติเข้าไปในอยู่ในนิยายอ่ามีเกริ่นๆไว้เนาะ
ค่ะ แล้วนางเอกก็ไม่เหมือนเรื่องอื่นเพราะมีความเป็นตัวร้ายใช
ใช่
่
พี่ว่าเป็นนางเอกที่มีนิสัยแบบเหมือนนางร้ายแบบ แต่เขามีความเด็ดขาดนะไม่ใช่แบบร้ายแบบไม่ได้มีเหตุผลอะไรเงี้ยเดี๋ยวคนจะมองว่าเฮ้ย
ใช่ เออมีมีมีเป้าหมายที่จะไปว่าอย่างนี้
ใช่ใช่เป็นเรียกว่าเป็นนางเอกที่มีความเป็นนางร้ายอยู่ในตัวเอง เหมือนกับชื่อเรื่องเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าอย่างอย่างเรื่องนี้อย่างตัวเอกเองก็คือเป็นหญิงสาวที่มาจากยุคปัจจุบันเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าเอ้ยเข้ามาอยู่ในอานิยายเรื่องนึงแต่ว่าพอเขาเขาเป็นเหมือนนางเอกหนังอะเขาก็จะอาศัยในความสามารถที่เขาเป็นนางเอกนางเอกหนังอะ
อืม สวมบทบาท
ใช่
อ๋อ
ใช่ในการเอาชีวิตรอดอยู่ในที่อยู่ในช่วงแบบในยุคโบราณในนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าเฮ้ยเราได้ลุ้นกันต่อเนี่ยก็คือนอกจากแบบเบาะแสต่างๆที่พระนางของเราเนี่ยได้เจอแล้วนะคะ ยังต้องมาลุ้นด้วยค่ะว่าเฮ้ยแล้วชาติกำเนิดจริงๆของพระเอกเนี่ยเขาเป็นโอรสของอดีตฮ่องเต้จริงหรือเปล่าด้วยค่ะน้องวิ
ใช่ พอพระนางเริ่มรู้รู้ระแคะระคายเรื่องข่าวลือนี้ก็คือเริ่มวางแผนเข้าสู่บัลลังก์แล้วจ้ะคือ่เป็นพระนางที่เป็นคู่สร้างกันมาจริงๆเหมาะเหมาะกับการจะอยู่ด้วยกันมาก
อืม อ่า ใช จริงจริงพี่ชอบแบบ เพราะว่าในในนิยายด้านในเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ตัวพระเอกเนี่ยก็คือเป็นเหมือนตัวร้ายเหมือนกันเนาะเหมือนเป็นตัวต่างคนก็ต่างเป็นตัวร้ายอันดับหนึ่งเนาะ
ถูกต้องเป็นตัวร้ายค่ะ
ก็มาติดตามกันด้วยนะคะว่าเฮ้ยแล้วหนทางสู่ราชบัลลังก์ของทั้งคู่เนี่ยจะสมหวังหรือไม่นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยแบบเฮ้ยจะไปถึงขั้นไหนกันแล้วนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะกับตัวร้ายต้องสวมบทบาทอยู่ทุกวันเล่มหกนะคะเล่มนี้นะคะจะวางจำหน่ายในวันที่สิบสองตุลาคมนี้ค่ะก็คือเป็นวันแรกของงานหนังสือเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องต่อมานะคะเรื่องนี้เป็นนิยายใหม่แกะกล่องที่เพิ่งประกาศลิขสิทธิ์ไปไม่นานนี้เองนั่นคือตกรางวัลอย่างงามให้การแสดงของพระชายาค่ะโดยเล่มเรื่องนี้นะคะมีสี่เล่มจบแล้วก็ออกพร้อมกันสี่เล่มเลย
อืม ใช่ คือมันเลิศตรงที่เราแบบรอไม่นาน
เลิศ ใช่ไม่ต้องรอก็ไปถึงก็คือซื้อกลับมาบ้านอ่านเลย
อ่านแบบปุ๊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 บ เฮ้ยถ้าสี่ ถ้าสี่เล่มนี้คือกี่วันจบถ้าทุกที่ถ้าวิอ่านเลยแบบสี่
สี่วันได้ไหม
อ่ะสี่วันใช่วันละเล่ม
จริงๆมันจะนับเป็นวันได้ไหมในเมื่อเวลามันต่อเนื่องเลย <laughs> ก็คืออ่านต่อเลย
ใช่ใช่ก็คือรันไปเลย จริง
ก็เอาแบบสี่วันครึ่งอะไรอย่างนี้ละกันเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นผลงานของท่านฟาตาเตอร์เล่ยเซียนนะคะ
อืม
นักเขียนเรื่องหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอัน
ที่เป็นซีรีส์ใช่ไหมเรื่องนี้ใช่
ถูกต้องเรื่องนี้จริงๆทุกคนน่าจะเคยอ่านกันมาอยู่แล้วแหละเพราะเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยเนาะ
อืม ใช่สำหรับหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอันน่ะนะคะ
ใช่ ต้องเล่าก่อนว่าเรื่องนี้นะคะเป็นแบบนางเอกนะคะคือ
อืม
ฟื้นมาอยู่ในร่างของคนอื่นนะคะ คือชาติก่อนเนี่ยเขาเป็นถึงฮองเฮาเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็คือหลังจากคลอดลูกเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปนะคะ พอแบบตื่นตื่นลืมตาขึ้นมาอีกทีก็คืออยู่ในร่างของคนอื่นแล้ว ซึ่งเป็นเด็กสาวที่มีใบหน้าเหมือนกับตนเองในชาติก่อน
ใช่คือเหมือนเลย
เรากับพิมพ์เดียวเลย
คือมันจะมีแค่จุดแบบเล็กมากๆที่แบบถ้าไม่แบบไม่ได้สังเกตก็คือก็คือคนเดียวกันไปเลยเนาะ
ต่างกันนิดเดียวเท่านั้น ใช่ แล้วก็คือนางเนี่ยนะคะ ได้มีโอกาสเข้าวังค่ะ ด้วยการแบบเหมือนไปคัดเลือกหญิงงามอะไรอย่างนี้
อืม ใช่
จริงๆเนี่ยด้วยความที่ใบหน้าเหมือนกับฮองเฮานะคะ ที่แบบครอบครัวเคยถูกกล่าวหาว่าแบบเออสมคบคิดกับข้าศึกก่อสงครามต่างๆอะไรเงี้ย
อืมใช่
ก็เลยแบบตอนแรกก็เอ๊ะฮ่องเต้จะไม่พอพระทัยหรือเปล่านะ หรือจะคิดว่ามีคนจงใจส่งนางเข้ามาหรือเปล่า แต่สุดท้ายนางก็ไม่ได้สนใจนะคะ แล้วก็คิดแต่ว่าจะทำอย่างไรให้ได้รับความโปรดปราน
ใช่
นั่นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าคือที่นางอ่ะเข้ามาเหมือนนางมีหนึ่งเหตุผลหลักๆเลยใช่ไหมน้องวิ
ถูกต้อง นั่นก็คืออยากจะมาพบลูก
ใช
พบลูกขอ่งนาง ทีนี้อยากจะเข้าใกล้ลูก ก็จำเป็นจะต้องได้รับความโปรดปรานจากคนเป็นพ่อเนาะ
ใช่ไม่งั้นคือแบบเข้าเข้าหายากมากเลยนะ
ใช่มันก็เลยแบบ ใช่ ทีนี้ก็เลยเป็นนางเอกที่แบบต้องสวมบทบาทแสดงละครต่อหน้าพระเอกตลอดเวลานะคะ โดยเรื่องนี้นะคะ นางเอกมากกว่ารักเรื่องนี้ก็เป็นเอกการละครอีกแล้วหนึ่ง
ใช่ เอกการละครแบบ
เอกการละคร
เพราะว่าต้องเอกมากๆด้วยนะเพราะว่าคือแบบเขาเขาเนื้อในข้างในเราในจิตใจตัวตนข้างในเราอ่ะเราคือฮองเฮาคนเดิมคนนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
เออที่เหมือนแบบเรามีสามีก็คือฮ่องเต้คนนี้แต่เราก็คือไม่ได้อยากให้ให้เขาอะรู้ว่าแบบเฮ้ยฉันคือแบบเมียเมียแกนะอะไรประมาณเนี้ยคือแบบต้องแบบทำทุกวิถีทางเนาะ
ถูกต้อง เออ ใช่ค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบสอง ตุลาอีกแล
ใช้
ว นั่นก็คือวันแรกเนาะ
่
แล้วก็รอติดตามกันได้เลย
ใช่ค่ะ
สี่เล่มจบออกพร้อมกันที่สำคัญคือ
เรามี value box ให้สะสมด้วยนะคะ
นั่นไง
อันนี้ก็คือจะเป็น value box ที่มีเล่มสี่นะคะ บวกกับ box แล้วก็มีของพรีเมียมที่จะแถมให้นักอ่านได้สะสมกันด้วยค่ะ
และเราสองคนนะคะได้ สัมผัสรูปเล่มมาแล้วบอกเลยว่า
โอ้
มันจีมาก
ใช
คือปก่สวยมากทุกคน และก็คือ texture ต่างๆของปก โอ้
ใช่ คือว่าพี่ว่าเห็นรูปก็คือสวยแล้ว แต่พอเราได้
ใช่
มีแบบ texture ของปกแบบอุ๊ยมีรายละเอียดที่เราแบบอุ๊ยเห็นมานี่ก็คือแบบ
จับตัวเล่ม ถูกต้องค่ะ
กรี๊ดมากดีนะที่แบบได้ขึ้นไปในห้องกองบกคือไปล้วงใต้ตมเลยค่ะว่าแบบ
ใช่ ล้วงมาอีกแล้ว
ใช่ล้วงล้วงออกมาเลยค่ะว่าแบบเฮ้ยปกเป็นยังไงบ้างถึงไหนแล้ว แล้วมันผ้าอ่าปกเนื้อปกเรามี texture เนอะให้แบบทุกคนได้ไปสัมผัสกันด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ว่าแบบชื่นชอบไหมก็มาบอกพวกเรากันได้นะคะ
รอสั่งซื้อรอมาสัมผัส
ใช
ห่รือว่าจะมาดูที่งานก็ได้นะคะแต่พลาดไม่ได้จริงๆทั้งสี่เล่มเลย
ใช่เพราะ จริงเพราะว่าถ้าใครเป็นแฟนของอ่านิยายเรื่องหญิงงามดั่งแห่งฉางอันเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พลาดไม่ได้เพราะว่าแบบเหมือนเราได้ลุ้นไปกับนางเอกอะว่าแบบเฮ้ยแล้วเขาจะถูกจับได้ไหมว่าเฮ้ยคือนั่นนี่คืออดีตฮองเฮานะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ใช่
ที่เราอ่านแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนได้ร่วมลุ้นไปด้วยเนอะน้องวีเนาะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะคะ ที่จะจำหน่ายอยู่ในช่วงงานหนังสือค่ะ ก็คือเรื่องปรปักษ์จำนนนั่นเองค่ะ
เย
เพราะอันนี้คือเรียก้ว่ารูปโฉมใหม่นะวีโนก็คือเป็น
ถูกต้อง
ภาพปกใหม่เลยนะคะ ก็แฟนๆของท่านเผิงไหลเคอร์หรือว่าสหายที่เคยอ่านแล้วหรือว่ายังไม่เคยอ่านก็มาติดตามหาซื้อกันได้ด้วยนะคะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
อ่าเรามีไปจำหน่ายที่บูธแจ่มใสแล้วก็ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ถ้าเคยมีปกเก่าแล้วก็มีปกใหม่เนี่ยไปแบบสะสมเพิ่มเติมกันได้เนาะ
ปกนี้จะได้เห็นท่านหูด้วย
ใช่ได้เห็นในทุกๆปกเลยทั้งสี่ปกก็คือมีเป็นตัวละครของพระเอกแล้วก็นางเอกในทุกๆปกเลยนะคะ
อืม ใช่
ก็ได้เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่น่าสะสมเพราะเชื่อว่าในปกเล่มเซตแรกเนี่ยนักอ่านน่าจะอ่านกันไปหลายรอบแล้ว
ถูกต้อง
ใช่ก็ไปติดตามกันด้วยนะคะกับปรปักษ์จำนนนะคะมีอ่าสี่เล่มเลยที่ออกพร้อมกันนะคะที่เป็นเปลี่ยนปกใหม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อมาค่ะในส่วนของเรื่องโปรโมชั่นนะคะ
เรื่องโปรโมชั่นนะคะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ รอติดตามเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจมากกว่ารักเลยค่ะ รับรองว่างานนี้จัดเต็มจริงๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาที่บูธแจ่มใสของเรานะคะ บูธ คิว สิบแปด เรารออยู่เนาะ
ใช่ค่ะก็ถ้านักอ่านคนไหนเนี่ยอยากรู้รายละเอียดในงานหนังสือต่างๆเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจมากกว่ารักนะคะ
ค่ะ
หรือว่าเว็บไซต์แจ่มใสก็คือมาติดตามได้เลยค่ะคือเราจะมีบอกเลยว่าแบบหนังสืออะไรที่เรานำไปจำหน่ายบ้างมีโปรโมชั่นอะไรมีกิจกรรมอะไรพิเศษนะคะก็สหายนักอ่านนะคะก็อย่าลืมมาพบกันที่งานมหกรรมหนังสือระดับชาตินะคะครั้งที่
ถูกต้องค่ะ
ยี่สิบแปด นี้ค่ะวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะโดยในวันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเขาจะเปิดอยู่ในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะแล้วก็วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะคะจะเปิดในช่วงเวลา
ค่ะ
สิบโมงถึงห้าทุ่มค่ะเรียกได้ว่าเปิดกันแบบยาวๆเลยเนอะนวีเนาะเผื่อแบบอุ้ยคนไหนยังแบบเออทำงานเลิกดึกหรืออะไรเงี้ยก็แวะเวียนมาที่หาเราได้ที่บูธแจ่มใสได้นะคะก็
ถูกต้องค่ะ ใช่ ค่ะ
จัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะชั้น แอล จี ฮอลล์ ห้าถึงเจ็ด นะคะย้ำอีกครั้งนะคะมาเจอพวกเรากันได้ที่บูธแจ่มใส คิว สิบแปด ค่ะ
ค่ะ
เมาท์มอยกันอย่างแบบอัดแน่นสำหรับหนังสือใหม่ที่สองในช่วงงานหนังสือครั้งนี้นะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจะไปอยากจะฝากทุกคนกดไลค์กดหัวใจ
ใช
กด subscribe กดแชร์
่
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ และถ้ามีคำถามอะไรก็สอบถามได้ที่ข้างล่างเลย วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกัน
ค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อี พีหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ